ความเดิมตอนที่แล้วตอนที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ในขณะเดียวกันนั้นเองกลางอากาศในระยะที่ห่างออกไปก็มีลำแสงหลายสิบสายปรากฏขึ้นแล้วพุ่งตรงเข้ามาอย่างรวดเร็ว แต่ว่ามันก็สายไปเสียแล้ว หลังจากที่หานลี่เห็นใบหน้างดงามที่เต็มไปด้วยความกังวลของหนานกงหวั่นแล้ว ทันใดนั้นเองร่างกายของเขาก็มีแสงสว่างสีทองห่อหุ้มร่างกายไว้ลำแสงเหล่านั้นก็พาเข้าทะยานขึ้นไปตามรอยแยกด้านบนทันที ในตอนที่ร่างกายของหานลี่กำลังผ่านรอยแยกเหล่านั้นเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งทื่อจากนั้นก็สลบลงไป ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วหานลี่ก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาด้านหน้าของเขามีใบหน้าของชายหนุ่มรูปงามปรากฏขึ้น ผู้ชายคนนั้นยิ้มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นก็พูดขึ้นว่า จ้าเลื่อนขั้นขึ้นมาได้ยินดีต้อนรับสหายเข้าสู่เมืองเซียนอุตรเหมัน คัมภีร์วิถีเซียนภาคอาณาจักรทวยเทพ บทเกริ่นนำที่หนึ่ง ข้าน้อยหานลี่เพิ่งโบยบินขึ้นมาจากโลกวิญญาณนี่คงเป็นแท่นเฟยเซียนที่ร่ำลือกันนอกจากสหายนักพรตท่านแล้วดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้ใดอีก หานลี่ใช้มือข้างหนึ่งกดลงไปบนผิวน้ำในสระเบาๆคราหนึ่งแล้วลอยตัวเหินขึ้นจากสระประกายสีน้ำเงินวาบหนึ่งเปล่งแสงขึ้นบนร่างจากนั้นบนร่างก็ไม่มีคราบน้ำหลงเหลืออยู่แม้แต่หยดเดียว ในเวลานี้หานลี่พบว่าสมบัติวิเศษทั้งหมดเช่นขวดลิขิตสวรรค์ห้าขุนเขาบรรพกาลนั้นปลอดภัยไร้อันตรายอยู่ภายในร่างของตนเองแต่โม่กวงและคนอื่นๆที่ซ่อนกายอยู่ในถุงสัตว์อสูรวิญญาณกลับไม่มีการตอบสนองแต่อย่างใด สถานที่แห่งนี้ดูไปแล้วเป็นเพียงแท่นสูงที่ดูเรียบง่ายธรรมดาอย่างยิ่งนอกจากสนามที่อยู่ตรงกลางแล้วรอบแท่นทั้งสี่ด้านล้วนปกคลุมไปด้วยม่านแสงสีน้ำเงินภายนอกม่านแสงสามารถมองเห็นได้อย่างเลือนรางว่ามีหิมะหนาหนักโปรยปรายไปทั่วท้องฟ้าราวกับขนห่านภายนอกเป็นโลกหิมะน้ำแข็งที่เป็นประกายโปร่งใสราวกับผลึก เกาเซิงที่เดิมทีขมวดคิ้วอยู่พลันกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงผ่อนคลายไม่ใส่ใจที่แท้คือสหายนักพรตหานพูดถึงโลกวิญญาณตอนนี้คงวุ่นวายไม่น้อยกระมังโลกเบื้องล่างทางด้านนั้นอย่างน้อยต้องมีสองสามส่วนในสี่บอส่วนที่ล้วนเป็นเช่นนี้ช่างเถอะข้าจะลงทะเบียนให้ท่านก่อนก็แล้วกันถึงอย่างไรเบื้องบนพวกนั้นก็ไม่ค่อยมาตรวจสอบเรื่องเช่นนี้กันเท่าใดนัก จากนั้นเกาเซิงพลันใช้มือทั้งสองข้างคว้าจับไปบนอากาศในมือของเกาเซิงพลันปรากฏคัมภีร์หยกเปล่งประกายสุกใสที่เปิดไว้หน้าหนึ่งและพู่กันยักษ์สีเงินยวงขึ้นมา จากนั้นจึงรีบเขียนบางอย่างลงไปบนนั้น แม้ว่าในใจของหานลี่จะรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้แสดงสีหน้าออกมากลับยืนดูการกระทำของอีกฝ่ายอย่างเงียบๆหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งมือทั้งสองของเกาเซิงก็เปล่งประกายขึ้นวาบหนึ่งคัมภีร์หยกและพู่กันยักษ์พลันเลือนหายไปพร้อมกันและถูกแทนที่ด้วยป้ายหยกเล็กๆเปล่งประกายสีม่วงทองป้ายหนึ่งจากนั้นจึงยื่นมือมอบให้หานลี่ด้วยรอยยิ้มเปี่ยมไมตรีบนใบหน้า นี่คือหานลี่ไม่ได้หยิบมันขึ้นมาทันทีแต่ถามด้วยน้ำเสียงสุขุม นี่คือป้ายเซียนของท่านหลังจากลงทะเบียนแล้วผู้ที่สำเร็จเป็นเซียนโบยบินขึ้นมาทุกคนล้วนต้องได้รับป้ายนี้ด้วยสิ่งนี้ท่านสามารถเข้าสู่นครเซียนอันยิ่งใหญ่ได้โดยไม่ต้องมีการตรวจสอบอันใดทั้งยังสามารถเข้าสู่สถานที่พิเศษบางแห่งได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆอีกด้วย ฮ่าฮ่านี่เป็นสิทธิพิเศษที่มีให้เฉพาะผู้ที่สำเร็จเป็นเซียนโบยบินขึ้นมาสู่แดนเซียนเท่านั้นถึงจะได้รับผู้ที่เป็นเซียนแท้จริงอย่างข้ายังไม่ได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เลยเกาเซิงอธิบายด้วยน้ำเสียงอิจฉาอย่างยิ่ง อ้อเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น ในที่สุดหานลี่ก็แสดงความประหลาดใจออกมา เกาเซิงอธิบายด้วยรอยยิ้ม แดนเซียนนั้นแท้จริงแล้วกว้างใหญ่ไพศาลไร้ที่สิ้นสุดผู้ที่เป็นเซียนแท้จริงนั้นมีอยู่หลายร้อยล้านคนแต่ผู้ที่สำเร็จเป็นเซียนโบยบินขึ้นมาจากโลกเบื้องล่างด้วยพลังของตนเองนั้นกลับมีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย แต่ในบรรดาเซียนระดับสูงของแต่ละดินแดนเซียนนั้นจำนวนของเซียนที่โบยบินขึ้นมาและเซียนแท้จริงนั้นกลับไม่แตกต่างกันมากนักนี่หมายถึงเรื่องอันใดสหายท่านสมควรกระจ่างแจ้งแก่ใจเป็นอย่างดี ที่แท้เป็นเช่นนี้ข้ามีความเข้าใจบางส่วนแล้วในเมื่อแดนเซียนมีกฎเช่นนี้ถ้าเช่นนั้นข้าก็จะไม่เกรงใจแล้ว หานลี่พลันเข้าใจเรื่องราวขึ้นมาบางส่วนพยักหน้าตอบรับคราหนึ่งจากนั้นจึงยื่นมือไปหยิบป้ายหยกขึ้นมา เมื่อก้มลงมองดูก็เห็นภาพเต็มตัวของตนเองประทับอยู่บนป้ายหยกภาพดูสมจริงราวกับมีชีวิตด้านข้างภาพยังสลักชื่อของตนเองเอาไว้ทั้งยังสลักอักษรสีทองอีกหลายตัวเช่นสำเร็จเป็นเซียนเอาไว้ด้วย หานลี่สะบัดแขนเสื้อคราหนึ่งป้ายหยกพลันหายไปในพริบตาหานลี่ถามด้วยรอยยิ้ม ฟังจากน้ำเสียงของพี่เกาแดนเซียนนี้ดูเหมือนจะค่อนข้างสงบเรียบร้อยไม่น้อยแต่ไม่ทราบว่าที่ท่านพูดถึงเบื้องบนนั้นคือ เกาเซิงไม่กล่าวอันใดออกมาเพียงยื่นมือโยนผลึกศิลาสีน้ำเงินไปให้หานลี่ เรื่องนี้พี่หานไม่จำเป็นต้องถามให้มากความขอเพียงท่านอ่านสิ่งที่บันทึกไว้ในศิลาบันทึกความทรงจำนี้ท่านก็จะเข้าใจเรื่องราวโดยรวมของแดนเซียนแล้ว ถ้าเช่นนั้นข้าก็ขอขอบคุณมากแล้วหานลี่คว้าจับผลึกศิลาไว้ด้วยสีหน้าแสดงความขอบคุณหลังจากนำผลึกศิลาไปติดไว้ที่หน้าผากเพื่อทำความเข้าใจวิธีการใช้งานผลึกศิลานี้เมื่อเปิดใช้งานไปครู่หนึ่งหานลี่ก็กระตุ้นปราณวิญญาณดิ่งลึกลงไปในผลึกศิลา หลังจากผ่านไปหนึ่งถ้วยชาหานลี่ก็ถอนหายใจออกมาแผ่วเบาหยิบผลึกศิลาออกจากหน้าผากพูดด้วยน้ำเสียงเนิบช้า ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้แดนเซียนในตอนนี้ถูกแบ่งแยกแตกย่อยออกเป็นดินแดนต่างๆมากมายนับไม่ถ้วนแต่ละดินแดนเซียนต่างอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของตำหนักเซียนแต่ละแห่งนี่ค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยเพียงแค่ดูแลแต่ไม่ปกครอง เมื่อได้ยินคำพูดของหานลี่เกาเซิงจึงถามออกมาด้วยสีหน้าประหลาดมีลับลมคมใน สหายท่านเป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์อย่างแท้จริงเมื่อเป็นเช่นนี้ให้ข้าอธิบายให้ท่านได้ทราบถึงสถานการณ์ทั่วไปในปัจจุบันของแดนเซียนไม่ทราบว่าท่านสนใจที่จะรับฟังสักหน่อยหรือไม่ หานลี่ประสานมือขอบคุณด้วยสีหน้าจริงจังเล็กน้อยขอพี่เกาได้โปรดชี้แนะด้วย เกาเซิงก็ไม่พิรีพิไรต่อไปพูดกับหานลี่ด้วยท่าทีมาดมั่นตรงไปตรงมา สหายนักพรตหานท่านไม่ต้องเกรงใจมากมารยาทสถานการณ์ของแดนเซียนโดยพฤตินัยและนิตินัยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมากแม้ว่าดินแดนเซียนแต่ละแห่งในนามล้วนมีผู้อาวุโสของตำหนักเซียนเป็นผู้ดูแลแต่ในความเป็นจริงแล้วแต่ละดินแดนเซียนล้วนมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งทรงพลังจำนวนมากเป็นของตนเองไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของตำหนักเซียน ในบางครั้งดินแดนเซียนที่มีขุมกำลังเข้มแข็งแกร่งกล้ามากเป็นพิเศษยังสามารถบดขยี้ตำหนักเซียนจนต้องก้มศีรษะให้ เพียงแต่เหล่าประมุขเต๋าบรรพกาลทุกท่านล้วนต้องการรักษาความสงบสุขเรียบร้อยให้กับแดนเซียนเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายโกลาหลครั้งใหญ่ที่อาจทำให้ยากต่อการจัดการจึงเห็นชอบร่วมกันให้ดินแดนเซียนทุกแห่งต้องอยู่ภายใต้การดูแลแต่เพียงในนามของตำหนักเซียนแน่นอนว่าตำหนักเซียนเหล่านี้ก็มีขุมกำลังที่เข้มแข็งทรงพลังเช่นเดียวกับดินแดนเซียนอื่นๆหาไม่แล้วคงไม่สามารถได้รับความเกรงใจจากดินแดนเซียนเหล่านั้นได้แล้วตำหนักเซียนเหล่านี้ส่วนใหญ่มีความเข้าใจในเกมการเมืองเป็นอย่างดีและถ่วงดุลอำนาจด้วยความสุขุมรอบคอบ มาโดยตลอดยามปกติพวกเขาต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไม่ไปสร้างความขุ่นข้องหมองใจแก่ผู้อื่นและขุมกำลังที่แข็งแกร่งทัดเทียมกับตนเองโดยใช่เหตุ ดังนั้นแดนเซียนในปัจจุบันจึงถือได้ว่าสงบสุขขอเพียงไม่ได้ละเมิดกฎข้อห้ามบางประการของแดนเซียนท่านก็สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีได้ในแดนเซียนแห่งนี้ ยิ่งท่านเป็นเซียนที่บอยบินขึ้นมาสถานการณ์ของท่านย่อมแตกต่างจากเซียนแท้จริงอยู่บ้างแม้ว่าเซียนที่เพิ่งบอยบินขึ้นมาได้ผ่านการชำระล้างจากด่านเคราะห์สายฟ้าทำให้วิญญาณแรกกำเนิดภายในร่างเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจนสามารถดูดซาบปราณเซียนได้แล้วก็ตามแต่การเปลี่ยนแปลงลงจนเสร็จสมบูรณ์นั้นเกรงว่าคงต้องใช้เวลานานหลายร้อยปีหากข้าน้อยเป็นสหายท่านหลักก็คงต้องพิจารณาคัดเลือกดินแดนเซียนสักแห่งเพื่อให้การดูแลช่วยเหลือจนกว่าวิญญาณแรกกำเนิดภายในร่างจะเปลี่ยนแปลงไปจนเสร็จสมบูรณ์จากนั้นค่อยพิจารณาถึงเรื่องอื่นต่อไป หาไม่แล้วสหายท่านที่ยังใหม่ต่อแดนเซียนเพียงแค่การใช้ผลึกวิญญาณเซียนในแต่ละวันเกรงว่าคงต้องใช้เป็นจำนวนไม่น้อยแล้ว ระหว่างที่เกาเซิงกำลังอธิบายอยู่นั้นหานลี่ทางหนึ่งรับฟังอีกทางหนึ่งก็ครุ่นคิดตามไปด้วยเมื่อรับฟังจบแล้วหานลี่พลันถามขึ้นอย่างยิ้มแย้ม ขอบคุณพี่เกาอย่างยิ่งที่ให้คำแนะนำฟังจากที่เล่ามาแล้วท่านคงไม่ใช่คนของตำหนักเซียนกระมัง เกาเซิงถึงกับหัวเราะออกมาพร้อมทั้งตอบกลับโดยไม่ปิดบังสหายนักพรตหานเข้าใจถูกแล้วแท้จริงแล้วข้าน้อยไม่ใช่คนของตำหนักเซียนแต่เป็นคนของวิหารเซียนสือจีเหตุที่มาปรากต่อตัวอย่างที่แห่งนี้ก็เพียงเพื่อจัดการธุระบางอย่างที่ตำหนักเซียนมอบหมายให้กับวิหารเซซียนเท่านั้นหากสหายท่านยินดีเข้าร่วมกับวิหารเซียนของข้าล่ะก็ผู้แซ่เกาย่อมยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งวิหารเซียนสือจีไม่เพียงแต่สามารถให้การดูแลช่วยเหลือท่านได้เช่นเดียวกับขุมกำลังใหญ่อื่นๆเท่านั้นแต่ข้ายังสามารถตัดสินใจอนุญาตให้ท่านเลือกสรรเคล็ดวิชาบำเพ็ญเซียนระดับสูงของแดนเซียนในหอสรรพวิชาของวิหารเซียนได้ตามใจชอบอีกด้วย บทเกริ่นนำที่สอง หานลี่รีตาลงพลางถามกลับ เคล็ดวิชาแดนเซียน เกาเซิงราวกับเห็นความสงสัยในใจของหานลี่จึงอธิบายเพิ่มเติม เคล็ดวิชาแดนเซียนเป็นเคล็ดวิชาที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับผู้บำเพ็ญเซียนระดับเซียนเหรินหรือสูงกว่ามีเพียงการฝึกฝนบำเพ็ญเซียนด้วยเคล็ดวิชาเหล่านี้เท่านั้นที่จะสามารถบ่มเพาะเสริมสร้างพลังปราณเซียนได้อย่างแท้จริงทำให้เซียนเหรินระดับต่ำก้าวขึ้นสู่เซียนเหรินระดับสูงขึ้นไปทีละขั้น อย่างไรก็ตามเมื่อฝึกฝนเคล็ดวิชาแดนเซียนระดับต่ำและระดับกลางจนสำเร็จแล้วส่วนใหญ่ผู้บำเพ็ญเซียนสามารถข้ามระดับไปได้เพียงหนึ่งหรือสองระดับเท่านั้นถึงตอนนั้นก็ต้องเลือกสรรเคล็ดวิชาระดับสูงอย่างอื่นเพื่อเริ่มต้นฝึกฝนบำเพ็ญเซียนอีกครั้งเพียงแต่เคล็ดวิชาแดนเซียนระดับสูงเหล่านั้นส่วนใหญ่ล้วนตกอยู่ในมือของขุมกำลังใหญ่ทั้งหลายไม่ค่อยได้เผยแพร่ออกไปภายนอกทั้งยังหวงแหนไว้ให้เฉพาะเซียนเหรินที่มีพรสวรรค์และความสามารถสูงส่งอย่างแท้จริงเท่านั้นน้อยมากที่จะหลุดรอดออกไปภายนอกถ้ามีก็เป็นเพียงเคลดวิชาธรรมดาสามัญเท่านั้น หานลี่ถามต่อด้วยน้ำเสียงเนิบช้า อ้อไม่มีหนทางโดยตรงที่จะบรรลุมรรคผลเข้าสู่ขอบเขตระดับเต๋าบรรพกาลเลยหรือ เกาเซิงมีสีหน้าแปลกประหลาดหลังจากหัวเราะฮ่าฮ่าแล้วก็อธิบายเพิ่มเติม เต๋าบรรพกาลฮ่าฮ่าความใฝ่ฝันอันสูงส่งของวสายนักพรตหารช่างเหลือซ้ำเกินกว่าที่คนธรรมดาจะจินตนาการได้แต่น่าเสียดายแม้ว่าจะมีคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ไม่กี่เล่มที่ร่ำลือกันในแดนเซียนแต่ก็ไม่มีเล่มใดสามารถฝึกฝนบำเพ็ญเซียนจนบรรลุมรรคผลเป็นเต๋าบรรพกาลได้โดยตรงประมุขเต๋าบรรพกาลหลายร้อยท่านที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแดนเซียนนั้นล้วนแล้วแต่ประสบกับภัยพิบัติหายนะมานับครั้งไม่ถ้วนทั้งยังต้องอดทนต่อเคราะห์กรรมที่ไม่อาจจินตนาการได้กว่าจะบรรลุถึงระดับนี้ได้ในที่สุดแม้แต่เคล็ดวิชาระดับสูงสุดและเร้นละ บอที่สุดของแดนเซียนก็สามารถฝึกฝนบำเพ็ญเซียนได้แค่ระดับโพธิญาณซึ่งยังต่ำกว่าเต๋าบรรพกาลอยู่หนึ่งช่วงใหญ่หากต้องการบำเพ็ญเซียนในระดับที่สูงกว่านี้มีเพียงต้องพึ่งพาโชควาสนาของตนเองเท่านั้นแล้ว เมื่อหานลี่ได้ยินเช่นนั้นใบหน้าก็ไม่ได้แสดงความประหลาดใจออกมาเพียงพยักหน้าจากนั้นจึงถามอีกครั้ง ดูไปแล้วการบรรลุถึงระดับเต๋าบรรพกาลคงเป็นเรื่องที่ไม่อาจคาดหวังได้ไม่ทราบว่าระดับขั้นที่ต่ำกว่าเต๋าบรรพกาลยังมีระดับบำเพ็ญเซียนอีกกี่ระดับกัน เกาเซิงตอบโดยไม่ต้องหยุดคิดแม้แต่น้อย แม้ว่าพวกเราจะถูกผู้คนที่โลกเบื้องล่างเรียกขานโดยรวมว่าเป็นเซียนแท้จริงแต่ความจริงแล้วเหล่าเซียนแท้จริงในแดนเซียนส่วนใหญ่เป็นเพียงเซียนแท้จริงระดับกลางและระดับต่ำเท่านั้นนอกจากระดับที่ได้กล่าวไปแล้วยังมีอีกสองสามระดับได้แก่ระดับเซียนทองระดับสัจจญาณและระดับโพธิญาณเป็นต้น การฝึกฝนบำเพ็ญเซียนในแต่ละระดับนั้นต้องใช้เวลาฝึกฝนบำเพ็ญเซียนอย่างวิริยะอุตสาหะมากกว่าล้านปี ดังนั้นในแต่ละระดับจึงมีการแบ่งออกเป็นหลายขั้นย่อยแม้ว่าจะมีระดับบำเพ็ญเซียนอยู่ในระดับเดียวกันแต่หากมีระดับขั้นย่อยแตกต่างกันแล้วล่ะก็ความแข็งแกร่งของพลังฤทธิ์ย่อมแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน หานลี่ถามด้วยสีหน้าครุ่นคิดตอนนี้พี่เกาอยู่ในระดับใดหรือ เมื่อได้ยินคำถามของหานลี่เกาเซิงจึงยิ้มออกมาอย่างขมขื่น พูดไปแล้วก็ละอายใจยิ่งนักข้าติดค้างอยู่ในระดับเซียนแท้จริงขั้นสูงมาหลายล้านปีแล้วไม่อาจก้าวข้ามขึ้นไปได้หากไม่มีโชควาสนาอื่นใดชั่วชีวิตนี้ก็คงอยู่เพียงระดับนี้แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของหานลี่แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยตนเองไม่สามารถมองทะลุถึงระดับบำเพ็ญเซียนของอีกฝ่ายได้คาดไม่ถึงว่าจะอยู่เพียงระดับเซียนแท้จริงเท่านั้นจากนั้นจึงพูดพึมพำถึงตนเอง หากเป็นเช่นที่กล่าวมาเซียนเหรินที่เพิ่งโบยบินขึ้นมาใหม่เช่นข้าสมควรอยู่ในระดับเซียนแท้จริงขั้นต่ำเพียงเท่านั้นแล้ว เกาเซิงตอบด้วยรอยยิ้ม ขั้นต่ำยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกพลังปราณเซียนของสหายท่านยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสมบูรณ์ถือได้ว่าเป็นเพียงกึ่งเซียนเท่านั้นยังต้องผ่านการชำระขัดเกลาไปอีกหลายร้อยปีจึงสามารถถือได้ว่าบรรลุเข้าสู่ระดับเซียนแท้จริงขั้นต่ำได้ หลังจากได้ยินคำพูดของเกาเซิงหานลี่พลันเงียบงันไร้วาจาอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยถามอีกครั้ง ฟังจากน้ำเสียงของพี่เกาแล้วในแดนเซียนนี้นอกจากข้าและเซียนแท้จริงคนอื่นแล้วคงมีผู้บำเพ็ญเซียนทั่วไปอีกไม่น้อยกระมัง ในแดนเซียนนี้ยังมีผู้บำเพ็ญเซียนที่มีระดับต่ำกว่าเซียนแท้จริงอยู่ด้วยแม้ว่าเซียนอย่างพวกเราจะมีพลังฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เพียงใดแต่ก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าลูกหลานของพวกเราจะสามารถฝึกฝนบำเพ็ญจนบรรลุเป็นเซียนได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากคนเหล่านี้ไม่สามารถดูดซับพลังปราณเซียนได้อายุขัยจึงมีจำกัดทำได้เพียงแต่งงานมีบุตรเท่านั้นทั้งยังให้กำเนิดลูกหลานเป็นมนุษย์ธรรมดาออกมาเป็นจำนวนมากภายใต้วัฏสงสารเช่นนี้ไม่ต้องบอกก็จินตนาการได้ว่าจะมีจำนวนประชากรมนุษย์มากมายเพียงใด เห็นได้ว่าเกาเซิงไม่ค่อยพอใจต่อการมีอยู่ของมนุษย์ธรรมดาเหล่านี้เท่าใดนัก หานลี่พยักหน้าเริ่มพิจารณาถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ที่แท้เป็นเช่นนี้เองดูเหมือนว่าเคล็ดวิชาแดนเซียนระดับสูงจะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดสำหรับข้าและเหล่าเซียนแท้จริงทั้งหลาย วิหารเซียนสือจีของเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับเซียนเหรินที่บอยบินขึ้นมาเป็นอย่างมากขุมกำลังอื่นก็คงไม่เสนอเงื่อนไขที่ดีไปกว่านี้มากนักยิ่งกว่านั้นตอนนี้สหายท่านสามารถรับเชิญไปเป็นอาคันตุกะฝ่ายนอกของวิหารเซียนไปก่อนก็ได้ หากผ่านไปสองสามร้อยปีแล้วท่านรู้สึกว่าวิหารเซียนแห่งนี้ไม่เหมาะสมกับท่านอย่างแท้จริงแล้วล่ะก็ขอเพียงท่านนำสิ่งของที่ทัดเทียมกับเคล็ดวิชาแดนเซียนที่ท่านได้เลือกฝึกฝนบำเพ็ญเซียนมาทดแทน ก็สามารถถอนตัวจากไปได้โดยที่ทางวิหารเซียนจะไม่รั้งท่านไว้แม้แต่น้อย เมื่อเห็นหานลี่มีท่าทีลังเลไม่แน่ใจเกาเซิงจึงเอ่ยปากโน้มน้าวเช่นนี้ออกมา ดวงตาของหานลี่เป็นประกายตัดสินใจได้ที่สุด ในเมื่อมีเงื่อนไขเช่นนี้ตกลงเงื่อนไขที่พี่เกาพูดมานั้นไม่เลวเลยถ้าเช่นนั้นข้าขอไปเยี่ยมชมวิหารเซียนอันทรงเกียรติด้วยตาของตนเองดูสักหน่อย อย่างที่อีกฝ่ายพูดออกมาสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับตนในตอนนี้ก็คือการชำระขัดเกลาพลังปราณเซียนในร่างของตนเองให้สมบูรณ์เพื่อบรรลุสู่ระดับเซียนแท้จริงต่อไป ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้การที่เข้าร่วมกับขุมกำลังขนาดใหญ่ก่อนจากนั้นจึงค่อยๆทำความเข้าใจสถานการณ์โดยรวมของแดนเซียนจึงนับเป็นทางเลือกที่ไม่เลวสำหรับตนเองในขณะนี้ เมื่อเกาเซิงได้ยินคำตอบรับของหานลี่ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งหลังจากพูดย้ำว่าหานลี่จะไม่มีวันเสียใจที่ตัดสินใจเช่นนี้แล้วจึงโบกแขนเสื้อไร้เวทคำหนึ่งเงาเลือนรางร่างหนึ่งพลันปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเกาเซิงหลังจากนั้นไม่นานมันก็กลายเป็นเกาเชิงอีกคนที่สวมเสื้อสีเงิน เจ้ามาทำหน้าที่แทนข้าสักครู่ข้าจะพาสหายนักพรตหานไปที่วิหารเซียนสือจีก่อน ถ้าเช่นนั้นท่านต้องรีบไปรีบกลับหลักหากผู้ตรวจการในพื้นที่นี้มาถึงข้าคงปิดบังให้ท่านไว้ได้ไม่นานนักเกาเซิงเสื้อสีเงินพูดด้วยสีหน้าเฉยชา เจ้าไม่ต้องกังวลถึงเรื่องนั้นแท่นเฟยเซียนนี้ตั้งอยู่ในสถานที่ห่างไกลเช่นนี้ผู้ตรวจการจะมาที่นี่อย่างง่ายดายได้อย่างไรครั้งสุดท้ายที่มาปรากฏตัวก็เมื่อหลายร้อยปีก่อนนอกจากนี้ข้าเพียงแค่ไปส่งคนอย่างเร็วสองสามวันอย่างช้าครึ่งเดือนข้าก็กลับมาแล้วเกาเซิงพูดด้วยน้ำเสียงผ่อนคลาย เจ้ารู้ก็ดีแล้ว ถึงตอนนั้นอย่ามาลากข้าเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็แล้วกันเกาเซิงเสื้อสีเงินไม่ได้พูดอันใดอีกเดินสองสามก้าวไปที่ขอบสระแล้วนั่งขัดสมาธิหลับตาเข้าสู่สมาธิไป เมื่อเห็นฉากนี้หานลี่ก็แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา ทำให้พี่หานต้องเห็นเรื่องน่าขันแล้วนี่คือร่างแยกของข้าที่เกิดจากการขับของเสียออกมาขณะบำเพ็ญเซียนแม้ว่าความแข็งแกร่งจะไม่เทียบเท่ากับตัวข้าแต่ก็มากเกินพอที่จะจัดการกับเซียนแท้จริงระดับต่ำได้เมื่อมีเขาทำหน้าที่อยู่ที่นี่ข้าก็จากไปได้อย่างสบายใจไปกันเถอะข้าจะไปส่งท่านที่วิหารเซียนสือจี เกาเซิงทางหนึ่งอธิบายด้วยรอยยิ้มอีกทางหนึ่งก็ดีดนิ้วไล่เวทไปที่ม่านแสงที่ครอบแท่นเฟยเซียนอยู่ ติง ม่านแสงเปิดออกเมื่อได้ยินเสียงเผยให้เห็นช่องทางเดินทรงกลมที่มีความสูงเท่ากับตัวคนสายหนึ่งเกาเซิงสาวเท้าก้าวออกไปอย่างรวดเร็ว ส่วนหานลี่ก็เดินตามหลังไปอย่างกระชั้นชิด เมื่อหานลี่เดินออกมาจากม่านแสง จึงมองเห็นหิมะหนาหนักโปรยปรายทั่วท้องฟ้าในขณะเดียวกันลมหนาวเย็นยะเยือกอย่างแปลกประหลาดพลันพัดผ่านเข้ามาแม้จะมีร่างกายที่แข็งแกร่งทนทานแต่หานลี่ก็ยังอดขมวดคิ้วเล็กน้อยไม่ได้ เกาเซิงที่อยู่ด้านข้างเมื่อเห็นฉากนี้แล้วใบหน้าก็อดแสดงความประหลาดใจออกมาไม่ได้นั่นเป็นเพราะดินแดนเซียนเป่ยหานนั้นได้รับการตั้งชื่อตามคำว่าหานที่แปลว่าหนาวเย็นโดยปกติแล้วอุณหภูมิภายนอกจะหนาวเย็นเยือกแข็งอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ยิ่งหากเจอวันที่มีหิมะตกหนักเช่นนี้ย่อมสามารถจินตนาการได้ถึงพลังความหนาวเหน็บเย็นเยือกอย่างแปลกประหลาดที่อวนอยู่ในอากาศได้ แม้แต่พวกเซียนระดับต่ำที่เกิดและเติบโตในแดนเซียนแห่งนี้ยังต้องสวมอุปกรณ์ป้องกันความหนาวเย็นที่ผ่านการหลอมสร้างเป็นพิเศษอย่างน้อยหนึ่งหรือสองชิ้นก่อนที่จะกล้าเผชิญหน้าโดยตรงกับท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหิมะเช่นนี้ แต่หานลี่ที่เพิ่งโบยบินขึ้นมายังแดนเซียนกลับสามารถเผชิญหน้ากับหิมะได้โดยหน้าไม่เปลี่ยนสีราวกับไม่มีอันใดเกิดขึ้นเรื่องนี้จะไม่ทำให้เกาเซิงแอบตกใจได้อย่างไร แม้ในใจจะรู้สึกสับสนวุ่นวายแต่มือก็ยังเคลื่อนไหวไม่หยุดเพียงเห็นเกาเซิงไล่เวทลงไปบนพื้นจากนั้นจึงได้ยินเสียงสดใสกังวานดังมาจากพื้นดินใต้ชั้นหิมะหนาหนักด้านล่าง ท่ามกลางเกล็ดหิมะโปรยปรายนกยุงหิมะยักษ์สองตัวพลันพุ่งออกมาจากใต้พื้นหิมะ สหายเชิญ เกาเซิงเหยียบย่างขึ้นไปบนศีรษะนกยุงหิมะตัวหนึ่งจากนั้นจึงผายมือไปที่อีกตัวหนึ่งกล่าวเชื้อเชิญหานาลี่ด้วยรอยยิ้ม หานลี่เพียงยิ้มเล็กน้อยร่างพลันหายวับไปปรากฏตัวบนศีรษะของนกยุงอีกตัวในพริบตา หลังจากเกาเซิงออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำคราหนึ่งนกยุงยักษ์ทั้งสองพลันสยายปีกและบินขึ้นสู่ท้องฟ้าเผชิญหน้ากับเกล็ดหิมะโปร่งใสที่โปรยปรายอยู่เต็มท้องฟ้า นี่คือจุดเริ่มต้นในการเดินทางของหานลี่ณแดนเซียนแห่งนี้ จบบทเกริ่นนำ